สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมดีๆ ที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ซึ่งวันนี้รายการของเราก็ขอพาคุณผู้ชม ไปพบกับกิจกรรมดีๆ อย่างงาน CSR ชวนกันทำดีช่วยเหลือสังคมไทย โดยบริษัท M Turner จำกัด และบริษัทเมเจอร์กันนาบอสแคสติ้งจำกัด ที่ได้ร่วมมือกันเพื่อเดินทางไปมอบสิ่งของให้กับโรงเรียนหมู่บ้านเด็กมูลนิธิเด็กจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับโดยเป็นสถานศึกษาที่ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสกำพร้าและยากจนทั่วประเทศ ให้ได้รับการศึกษาและทักษะการใช้ชีวิต เพื่อก้าวสู่สังคมอย่างมีคุณภาพนั่นเองครับ ซึ่งบรรยากาศงานในวันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เหล่าพันธมิตรที่มอบความสุขให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นสยามพิวัตรน้ำดื่มสิงห์ มาชิตะ ขนมข้าวอบกรอบยูกิ ขนมข้าวเกรียบกุ้งคาวบี้ เพโด ลูกอมโอเล่ โครงการการ์ตูนช้าชิงของ Prudence Foundation ที่มอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ให้น้องๆ ได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันอีกด้วยครับ แล้ววันนี้เราก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณสยามรัฐเล่าหะสุกเกษม กรรมการผู้จัดการบริษัทเมเจอร์กรณาบอร์ดแคสติ้งจำกัด ที่ได้พูดถึงงานในวันนี้มาฝากคุณผู้ชมกันอีกด้วยครับ
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่มูลนิธิเด็กโรงเรียนหมู่บ้านเด็กจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เย้ อู้ คึกคักคึกคืนมากเลยค่ะอ่ะแล้วก็อยู่กับพี่แจ็คสยามรัฐด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แจ็ค อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างคะ มีทั้งเด็ก ๆ ผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็เรามาทำกิจกรรมดีๆนะครับ มาทำความดีให้สังคมนะครับ ก็วันนี้นำ พนักงานของ ทั้ง สาม ช่องนะครับ ทั้ง M Channel Boomerang แล้วก็ Tsunami นะครับ วันนี้เรานำสิ่งของนะครับจากสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ มีทั้งจากสยามพิวัตรนะครับ จัดชุดเครื่องเขียนมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำดื่มสิงห์ขนมยูกิ ขนมมาชิตะนะครับ ของเล่นจากเพโดนะครับ แล้วก็ขนมจากคาบี้ ลูกอมโอเล่นะครับ และขอขอบคุณสมุดโน้ตจากโครงการการ์ตูนแชะชิ้นของ Prudence Foundation
โอ้ของเยอะแยะเลยนะคะ ถามเด็กๆ อยากได้ไหมคะ โอ้ยเสียงเบาไปอยากได้ไหมคะ อ่า แล้วพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พร้อมไหมคะ วิยังไม่ดังพอพร้อมไหมคะ โอเคถ้าพร้อมนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมการแจกของให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ วู้
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมดีๆ จากบริษัท M Turner จำกัด และบริษัทเมเจอร์กันนาบอสแคสติ้งจำกัด ที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองครับ ซึ่งครั้งหน้ารายการของเราจะมีกิจกรรมดีๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้น คุณผู้ชมก็ต้องคอยติดตามกันให้ดีนะครับ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ